สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันวันนี้นะคะ เรากำลังจะมาดูเอกสารชิ้นหนึ่งค่ะ ชื่อว่าปัจจัยเสี่ยงระดับโลกในสงครามโลกครั้งที่สามเอ่อมีประเด็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องรายชื่อประเทศที่เสี่ยงที่สุดนะคะ หากเกิดสถานการณ์นั้นขึ้นจริงๆ
ครับ
แต่ที่ทำให้เราต้องมาคุยกันจริงจังวันนี้เลยก็คือ การที่เอกสารระบุว่าบางประเทศในลิสต์นั้นนะคะ อาจเป็นประเทศที่หลายคนเอ่อเรียกว่าคาดไม่ถึงเลยทีเดียว
ใช่ครับ ใช่ ๆ
คือมันไม่ใช่แค่เรื่องมหาอำนาจที่เราคุ้นเคยกันดีนะคะ แต่เอกสารชี้ไปที่จุดเสี่ยงในพื้นที่ที่อาจถูกมองข้ามไปเลย เอาละค่ะ เรามาลองเจาะลึกกันดีกว่าว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น
ครับผม ประเด็นเรื่องความเสี่ยงที่คาดไม่ถึง หรือ unforeseen risk เนี่ยเอ่อเป็นแก่นที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ มันเหมือนกับท้าทายวิธีที่เราประเมินความมั่นคงโลกกันแบบเดิม ๆ เลยนะ
อืมอืม
เพราะมันบอกว่าการมองแค่กำลังทหารหรือความขัดแย้งซึ่งซึ่งหน้าเนี่ยอาจจะไม่พอหรอกครับ
แล้วอะไรคือเหตุผลเบื้องหลังล่ะคะ ที่ทำให้ประเทศเหล่านี้ ซึ่งบางทีอาจจะดูไม่เกี่ยวข้องโดยตรงเลยด้วยซ้ำกลับกลายเป็นจุดเสี่ยงสูงขึ้นมาได้ เอกสารได้ให้รายละเอียดเรื่องปัจจัยเหล่านี้ไว้บ้างไหมคะ
เอกสารชี้ให้เห็นหลายปัจจัยเลยครับ
ค่ะ
ปัจจัยแรกที่สำคัญนะ คือเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ที่ซ่อนเร้น
ภูมิรัฐศาสตร์ที่ซ่อนเร้น หมายความว่ายังไงคะ
ครับ คือไม่ใช่แค่เรื่องว่ามีพรมแดนติดกับมหาอำนาจใหญ่นะครับ แต่หมายถึงการควบคุมจุดยุทธศาสตร์เล็ก
ค่ะ
ๆ ที่อาจถูกมองข้ามไป
อืม
ยกตัวอย่างเช่นเอ่อช่องแคบสำคัญสำคัญที่เป็นเส้นทางการค้าหลัก หรืออาจจะเป็นที่ตั้งของโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญมาก อย่างสายเคเบิลใต้น้ำที่การสื่อสารทั่วโลกต้องพึ่งพา
อ๋อ ค่ะ
ประเทศที่คุมจุดเหล่านี้ แม้จะดูเล็กนะครับ แต่กลับมีความสำคัญมหาศาลเลยในภาวะวิกฤต
น่าสนใจมากค่ะ แสดงว่าตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ที่เฉพาะเจาะจง แม้จะไม่ได้อยู่ในพื้นที่ขัดแย้งโดยตรง ก็สร้างความเปราะบางหรือความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ขึ้นมาได้
ถูกต้องครับ การพึ่งพิงทางทรัพยากรและเศรษฐกิจที่ไม่สมดุล
อืม
ตัวอย่างง่ายๆเลยก็เช่น ประเทศที่เป็นแหล่งผลิตหลักเพียงรายเดียวของแร่ธาตุหายากบางอย่างที่จำเป็นสำหรับเทคโนโลยีขั้นสูงมากๆ
ค่ะ
หรืออาจจะเป็นศูนย์กลางการผลิตชิ้นส่วนสำคัญในห่วงโซ่อุปทานโลกที่มันเปราะบางอยู่แล้ว ถ้าประเทศเหล่านี้เกิดปัญหาขึ้น ไม่ว่าจะจากภายในหรือภายนอกเอ่อผลกระทบมันจะกระจายไปทั่วโลกเร็วมากเลยครับทำให้ประเทศที่ดูเหมือนไม่มีบทบาทอะไร กลายเป็นจุดชี้ขาดทางเศรษฐกิจ หรือทางเทคโนโลยีไปได้เลย
เข้าใจแล้วค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องทรัพยากรธรรมชาติที่เราคุ้นเคยอย่างน้ำมันหรือก๊าซสินะคะ แต่รวมถึงความสามารถในการผลิตหรือการควบคุมเทคโนโลยีเฉพาะทางด้วย
ใช่ครับ ใช่เลย
แล้วเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศล่ะคะ
มีส่วนสำคัญเลยครับ เอกสารใช้คำว่า เครือข่ายพันธมิตร และความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน
อืม
ซึ่งอาจจะไม่ได้อยู่ในรูปของสนธิสัญญาทางทหารที่ชัดเจนเสมอไปนะครับ แต่อาจจะเป็นพวกข้อตกลงทางเศรษฐกิจ ความร่วมมือด้านข่าวกรอง หรือแม้แต่การเป็นศูนย์กลางเครือข่ายโลจิสติกส์สำคัญสำคัญ ที่ทำให้ประเทศหนึ่งๆเนี่ยเอ่อมันเชื่อมโยงกับความขัดแย้งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย แม้ว่าจะพยายามวางตัวเป็นกลางก็ตาม
ค่ะ
ความเชื่อมโยงแบบนี้แหละครับ ที่มักจะถูกประเมินต่ำไปในการวิเคราะห์ความเสี่ยงแบบเดิม
พอฟังแบบนี้แล้วก็เริ่มเห็นภาพชัดขึ้นเลยค่ะ ว่าทำไมประเทศเหล่านี้ถึงถูกเรียกว่าคาดไม่ถึง เพราะว่าการประเมินความเสี่ยงแบบเดิมๆอะค่ะ มักจะให้น้ำหนักกับขนาดกองทัพ ความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจโดยรวม หรือประวัติศาสตร์ความขัดแย้งเก่าๆ
ๆ ใช่ครับ
แต่ปัจจัยที่เอกสารนี้ชี้ให้เห็น มันเหมือนกับเอ่อซ่อนอยู่ใต้พื้นผิวมากกว่านั้นเยอะเลยนะคะ
ถูกต้องครับ มันเป็นความเสี่ยงที่เกิดจากโครงสร้างของโลกยุคใหม่นี่แหละครับ ที่มันเชื่อมโยงกันสูงมากจริง ๆ ทั้งทางการค้า ข้อมูลแล้วก็เทคโนโลยี เอกสารนี้ก็เหมือนเป็นการเตือนนะครับว่า จุดอ่อนหรือจุดยุทธศาสตร์สำคัญในระบบโลกเนี่ย มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ประเทศมหาอำนาจอีกต่อไปแล้ว
ค่ะ
ประเทศที่ดูเหมือนอยู่นอกสายตาอาจกลายเป็นศูนย์กลางของปัญหาได้อย่างรวดเร็วมากเลย
สรุปได้ว่า จากที่เราคุยกันเรื่องเอกสารปัจจัยเสี่ยงระดับโลกในสงครามโลกครั้งที่ สาม เนี่ยนะคะ หัวใจสำคัญก็คือ แนวคิดเรื่องความเสี่ยงที่คาดไม่ถึงนี้เอง ซึ่งมันเกิดจากปัจจัยอย่างภูมิรัฐศาสตร์ที่ไม่ชัดเจน การพึ่งพิงทางเศรษฐกิจและทรัพยากรที่ซับซ้อน รวมถึงเครือข่ายความสัมพันธ์ที่อาจจะมองเห็นได้ยาก
ครับผม
ปัจจัยเหล่านี้ล่ะค่ะ ที่ทำให้ประเทศที่อาจดูเหมือนปลอดภัย หรือดูไม่เกี่ยวข้อง กลับมีความเปราะบาง แล้วก็มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์สูงขึ้นมาได้ในบริบทของความขัดแย้งระดับโลก
ใช่เลยครับ และสิ่งที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็น่าจะเป็นประเด็นให้เราต้องไปขบคิดกันต่อก็คือว่า ในเมื่อเรารู้แล้วว่ามันมีความเสี่ยงที่ซ่อนเร้นเหล่านี้อยู่เนี่ยเอ่อกลไกอะไรที่เราจะสามารถพัฒนาขึ้นมา เพื่อตรวจจับแล้วก็ประเมินความเสี่ยงเหล่านี้ได้ดีขึ้น ก่อนที่มันจะกลายเป็นวิกฤตจริง ๆ ขึ้นมา
อืม
เอกสารนี้ผมว่าจุดประกายคำถามนี้ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับว่าเราจะมองทะลุความซับซ้อนของโลกปัจจุบัน เพื่อเข้าใจความเสี่ยงที่แท้จริงได้อย่างไร
เป็นคำถามสำคัญที่ต้องหาคำตอบกันต่อไปจริง ๆ ค่ะสำหรับการพูดคุยเจาะลึกในวันนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ